ค่ะ ในโปรแกรมนี้นะคะก็จะเป็นโปรแกรมสั่งอาหาร โดยใช้ภาษา Python ในการเขียนแล้วก็จะใช้ library เอ่อ PySimpleGUI ในการสร้างหน้า G U I ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เราก็จะมีการเขียนแบบ O O P ขึ้นมาโดยเราจะสร้างคลาสทั้งหมด สาม คลาสขึ้นมาก็คือคลาสเมนู คลาส Restaurant แล้วก็คลาส Order ค่ะ ในส่วนของ import PySimpleGUI as sg นี้นะคะ ก็คือเป็นการนำโมดูล PySimpleGUI นี้ เข้ามาเพื่อใช้เป็นการสร้างหน้าต่างกราฟิกของ G U I ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ import os ก็จะเป็นโมดูลที่ใช้ในการตรวจสอบที่อยู่ของไฟล์หรือ directory ค่ะ ใน class เมนูนี้นะคะก็จะเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นของ Object เมนู โดยจะกำหนดเป็นชื่อ เป็นชื่ออาหารแล้วก็เป็นราคา ส่วน class Restaurant ก็จะเป็นการกำหนด Object ของอของ Restaurant โดยเราจะมีการกำหนดชื่อ ชื่อร้านของเราขึ้นมาค่ะ แล้วก็ add menu item ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มรายการอาหารแล้วก็ราคาลงไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการโชว์ โชว์รายการอาหารของเราออกมา ส่วน class order ตรงนี้ก็จะเป็นการการกำหนด object ของ order ขึ้นมา ส่วน add item ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นการเพิ่มรายการอาหารลงไปพร้อม ระบุจำนวน ระบุจำนวนในการสั่งลงไปค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น remove item ก็จะเป็นการลบรายการสั่งอาหารออก ส่วน calculate total ตรงนี้ก็จะเป็นการคำนวณราคารวมทั้งหมดที่เราได้สั่งอาหารลงไป ส่วนตรงนี้ remove item ก็จะเป็นการลบจำนวนรายการอาหารที่เราสั่งนั้นออก ด้วยคำสั่ง del ตรงนี้นะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าคำสั่งนั้นไม่ถูกต้องก็จะ print index ไม่ถูกต้องออกมาค่ะ ส่วน load menu from file ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการโหลดเมนูอาหารจากไฟล์ เมนู ดอท ที เอ็กซ์ ที ที่เราได้สร้างที่เราได้สร้างไว้ ก็คือตรงนี้ค่ะ ที่เราได้สร้างได้สร้างเมนูอาหารไว้ในเมนู .txt ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีการใช้ encode ยู ที เอฟ แปด ตรงนี้เพื่อที่จะสามารถใช้ ใช้อ่านภาษาไทยได้ แล้วก็จะมีการแยก แยกข้อมูล แยกข้อมูลในบรรทัดออกด้วยเอ่อเนี่ยออกด้วยคอมมาค่ะ แล้วก็จะมีการตรวจสอบว่ามี สอง ส่วนด้วย if length เท่ากับ สอง ตรงนี้ค่ะ ส่วน save menu to file ตรงนี้ก็จะเป็นการบันทึกรายการอาหารจาก object restaurant ตรงนี้ ลงบันทึกเก็บไว้ในไฟล์เมนู .txt ที่เราได้สร้างไว้ แล้วก็ save order file ตรงนี้ก็จะเป็นการบันทึกรายการสั่งอาหารที่เราได้สั่งอาหารนั้นจากจาก object order ตรงนี้จะบันทึกลงในไฟล์นี่ไฟล์ order txt ที่เราได้สร้างไว้คือตรงนี้ค่ะ มันจะบันทึกเข้ามาในนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน main ก็จะเป็นโครงสร้างของ G U I ที่เราจะใช้สำหรับในการสั่งอาหารนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ path เป็นที่อยู่ของของไฟล์เมนูแล้วก็ไฟล์ order ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไว้โหลดโหลดเมนูจากไฟล์ จากไฟล์เมนูที่เราได้สร้างไว้ ในหน้าตรงนี้ก็จะเป็น G U I สำหรับในการสั่งอาหารนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แสดงชื่อเมนูแล้วก็แล้วก็ราคา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แสดงรายการอาหารที่เราได้สั่งก็จะมาแสดงอยู่ตรงนี้ ตรง Windows เท่ากับ sg Windows ตรงนี้นะคะก็จะคือคือการสร้างหน้าต่าง G U I ขึ้นมาด้วยชื่อโปรแกรมสั่งอาหารค่ะ ส่วน order เท่ากับ order ตรงนี้ก็คือการสร้าง object order ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการจัดการคำสั่งซื้อทั้งหมดของลูกค้า ส่วนใน loop while นี้นะคะ ก็จะกำหนด event แล้วก็ value เท่ากับ window read ก็คือว่า จะใช้เป็นจะใช้ในการอ่านค่าที่ผู้ใช้กรอกเข้าใน G U I แล้วก็จะเก็บไว้ในตัวแปร event แล้วก็ value ค่ะ ส่วนตรงนี้ if event เท่ากับ sg win close ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นการตรวจสอบว่าผู้ใช้นั้นได้ปิดหน้าต่าง จี ยู ไอ โดยการคลิกปุ่มปิดหน้าต่างแล้วหรือยัง แล้วก็จะมีการบันทึกรายการอาหารแล้วก็คำสั่งคำสั่งซื้ออาหารลงไปในไฟล์นี้ก่อนที่ ก่อนที่เราจะปิดโปรแกรมลงค่ะ ส่วน if event เท่ากับเพิ่มรายการอาหารตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าเรานั้นได้คลิกปุ่มเพิ่มรายการอาหาร เออเพิ่มรายการสั่งอาหารแล้วหรือยัง แต่ถ้ายัง แต่ถ้ายังไม่กด มันก็จะขึ้นว่าโปรดระบุจำนวน โปรดระบุจำนวนก่อนตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราใส่จำนวน แต่ถ้าเราใส่โดยที่ไม่ใช่ตัวเลขลงไป ใส่ค่าอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ตัวเลข มันก็จะขึ้นว่าโปรดระบุจำนวนที่ถูกต้อง ตรงนี้เข้ามาค่ะ ส่วนตรงนี้ event if event แสดงรายการอาหารตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าผู้ใช้นั้นได้กดปุ่มแสดงรายการอาหารแล้วหรือยัง โดยที่จะอ่านข้อมูลจากนี่จาก object จาก object order ตรงนี้ แล้วก็จะมีการอัปเดต อัปเดตด้วยตัวแปร order list ตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการคำนวณราคา เป็นการตรวจสอบว่าเรานั้นได้กดปุ่มคำนวณราคาแล้วหรือยังค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแสดงผล ก็จะใช้แสดงผลด้วยตัวแปร result ตรงนี้ค่ะ ส่วน if event เท่ากับลบรายการ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบเหมือนกันว่าผู้ใช้นั้นได้คลิกคำว่าลบรายการใน จี ยู ไอ แล้วหรือยัง โดยเราจะลบออก จากคำสั่งที่ชื่อว่า order list ตรงนี้ แล้วเราก็จะมีการอัปเดต อัปเดตรายการที่เราลบออกใหม่ ก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะมีการอัปเดตอยู่ตรงนี้ แล้วก็ window close ตรงนี้ก็จะเป็นคือหน้าต่าง จี ยู ไอ ที่ผู้ใช้นั้นได้ทำการปิดโปรแกรมลง ส่วน if name เท่ากับ main ตรงนี้ก็จะเป็น เพื่อตรวจสอบว่าโปรแกรมที่เราใช้นั้นถูกใช้โดยตรงโดยไม่ได้ผ่านการนำเข้าของโมดูล แล้วก็จะมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน main ตรงนี้เพื่อเริ่มโปรแกรมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการรันโปรแกรมให้ดูนะคะ โปรแกรมสั่งอาหาร นี่ก็จะเป็นหน้าหน้าโปรแกรมสั่งอาหารของเราที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ เราสามารถเลือกเมนูอาหารได้ ตรงนี้สมมุติถ้าเราจะเอากะเพราแล้วก็ติ๊กที่กะเพราแล้วเราก็เพิ่มคำสั่งเข้าไป มันจะบอกว่าโปรดระบุ โปรดระบุจำนวนก่อนเพิ่มรายการสั่งก็คือว่าเพราะว่าเรายังไม่ได้ระบุมันก็เลยขึ้นมา เราต้องระบุก่อนหนึ่งเราก็จะเพิ่มเข้ามา แล้วเราก็จะสามารถดูรายการที่เราสั่งได้โดยการคลิกตรงนี้ก็จะขึ้นตรงนี้ ถ้าเราจะสั่งอีกสมมุติโกโก้สองแก้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็นสองแก้ว แล้วก็เพิ่ม แล้วเราก็แสดงดูได้พะโล้หนึ่งเพิ่ม ดูได้ แล้วก็คำนวณราคาออกมาเป็นร้อยสี่สิบบาท แต่ถ้าเราต้องการลบโกโก้สั่งผิดต้องการแค่แก้วเดียวเราก็ลบปึ้งเราก็คำนวณราคาอีกรอบได้ แล้วก็จะสั่งใหม่เป็นชาเขียวหนึ่งแก้วเพิ่ม แล้วก็แสดงก็จะแล้วก็คำนวณก็อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่ไม่ถูก เราใส่ สมมุติเราใส่นี้เข้าไปที่ไม่ใช่ตัวเลข แล้วเราก็เพิ่มคำสั่ง มันจะขึ้นว่าโปรดระบุให้ถูกต้อง เพราะว่าเราใส่ index ไม่ถูกต้อง มันเลยขึ้นแบบนี้ เราต้องใส่เป็นตัวเลขเข้าไป แบบนี้ เพื่อที่จะสามารถสั่งได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็จบในการสั่งค่ะ แล้วก็รายการอาหารตรงนี้ก็จะไปบันทึกที่ไฟล์ ที่ไฟล์ order ของเรา ตรงนี้ก็จะบันทึก ก็จะเก็บบันทึกไว้อยู่ตรงนี้ ที่ไฟล์ order dot txt ของเราตรงนี้ค่ะ ส่วนไฟล์ตรงนี้ก็คือไฟล์เอ่อไฟล์รวมเมนูทั้งหมดของเราที่เรามี รวมถึงราคาด้วยบอกราคาด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บค่ะ เป็นการเก็บออเดอร์ของเราทั้งหมดอยู่ตรงนี้